เกิดมาผมก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนี่แหละครับประมุขฝ่ายนิติบัญญัติบุกฝ่ายบริหารขั้นตอนต่างๆท่านก็รู้
เดี๋ยวท่านนะครับเดี๋ยวมีผู้ประท้วงนะครับ
ได้หารือในกรอบระยะเวลา 5 นาที บัดนี้ครบ 5 นาทีแล้วครับ ฉะนั้นท่านประธานต้องควบคุมเรื่องเวลาครับ
ผู้แทนราษฎรบ้านนอกจากมหาสารคามพรรคเพื่อไทยคนนี้ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติชื่อปดิพัทธ์ สันติพาดา
การตามกฎหมายว่าให้ทำในเวลาเหมาะควรไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องถูกแต่เป็นเรื่องที่พึงกระทำครับท่านประธานครับ
ทีนี้ผมคิดว่าท่านประธานควรจะให้ยุติเรื่องนี้สักทีครับหรือว่าจะมีความพยายามจะถ่วงไม่ให้ญัตติเรื่องแรงงานเข้าในสภานี้หรือไม่นะครับผมก็อยากให้ท่านวินิจฉัยจะได้จบเรื่องนี้แล้วเข้าสู่เรื่องกฎหมายด่วนๆเลยครับท่าน
ท่านประธานครับ
ที่ท่านปดิพัทธ์สันติธาดาที่ว่าผมได้กล่าวมาเบื้องต้นนั้นน่ะผมว่าลาออกเถอะครับมันเสียศักดิ์ศรีถ้าหากว่าท่านเข้าไปตามตอกออกตามประตูท่านเข้าไปนั้นเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างดีในการไปสารงานนี้มันเสียศักดิ์ศรีสถาบันรัฐสภาไปแบบโคจรไปอ่ะไม่มีใครต้อนรับมีเจ้าหน้าที่ระดับไหนไม่รู้มาต้อนรับผมไปตอนนั้นท่านนายกประยุทธ์เลี้ยงกาแฟครับ
ท่านประธานครับ
ผมบอกเลยครับตอนไปกับสหาย
เอาละ
ประท้วงครับประท้วง
แสง ผมบอกเลยนะครับ
เอาแล้วนะ
เพราะฉะนั้นนี้นายกก็ไม่ได้มา
ประท้วงท่านประธานครับ
ไม่มีใครต้อนรับอย่างน้อยก็ต้องรองนายกรัฐมนตรีมา
พอแล้วครับ
ท่าน
ต้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนะครับ ครับท่านพอละพอละท่านพอละพอละพอสมควรแล้วท่านนั่งลง พอแล้วครับท่าน คือท่านจะฟังผมไหม ท่านจะฟังผมไหมเจ้าหน้าที่ครับ ท่านจะหยุดไหม ท่านธีรชัยจะหยุดไหม ท่านหยุดพูดไหม ท่านจะหยุดพูดไหม ท่านนั่งลงครับ